สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ครับ ออกเดินทางแล้วพี่น้อง ถึงคิวการแสดง ของเฮามื้อนี้สาวน้อยทำการแสดงอยู่ อำเภอศรีราชาครับเกาะลอยศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ ทีมงานเฮาก็ เดินทางไปพักหนึ่งแล้วครับ ถึงหน้างานกันเบิดแล้ว ทุกฝ่ายทุกแผนกต้นกำลังมา บ่ว่ารถบัส บ่ว่า คอนวอยบ่ว่า ทีมงานเวทีเครื่องเสียงแล้วครับไปเบิดทุกแผนกแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งเวทีครับพี่น้อง ป๋าอำนาจเมื่อวาน เดินทางเข้าบ้านครับมาหาลูกสาวหา เจ้ครับก็เลยออกเดินทางมาช้าจักหน่อยท่ารอคุณแม่อยู่ครับ เพิ่งจะออกเดินทางได้ประมาณ โมงตรงครับตอนนี้ ออกมาแล้วตอนนี้ก็สิ ถึงอำเภอศรีดาแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่มื้อก่อน เฮาที่เดินทางนี่เฮาทำการแสดงอยู่อำเภอ เบญจลักษ์จังหวัด ศรีสะเกษครับ โอ้พี่น้องเบญจลักษ์มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหลายนะครับมื้อนั้น ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ที่มาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับงานแรกแหกมันของอำเภอเบญจลักษ์ในรอบปีนี้ ได้ยินข่าวว่าสิ้นเดือน เฮาก็สิกลับขึ้นไปอำเภอเบญจลักษ์อีกครับ พี่น้องแถวเบญจลักษ์แถวนนแถวโนนคูนน้ำเกี้ยง หรือว่ากันทรลักษ์ กันทรลมก็มาให้ แรงเชียร์แรงใจกันอีกครับวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนครับพี่น้องอยู่ณวัดหนองงูเหลือม บ้านหนองงูเหลือมครับออกจากอำเภอไปประมาณหกเจ็ดโลเลยครับว่าไกลเด้ พี่น้อง เช่นเดิมครับมื้อนี้ก็ ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนะครับโซนตะวันออก ชลบุรีศรีราชาพัทยาสัตหีบ แถวระยองเนี่ยแหละครับพัทยาเมื่อนั้นล่ะ แหลมฉบังแน่หนองปลือแน่ โอ้หลายครับพี่น้องเฮา งานแรกแหกมาเนี่ยครับจำได้ว่าบ่ได้ไปโอ้หลายปีเติบเลยเด้เกาะลอยศรีราชานี่ เคยไปแต่พูนรุ่นพาช่วย ยังอยู่พุ่นล่ะครับเจนี้ยังอยู่พุ่นใหม่ๆพุ่นล่ะครับสาวน้อยกำลังเทพ ก่อนโควิดพุ่นล่ะหกเจ็ดปีพุ่นล่ะพี่น้อง เคยมาหรือว่าในรอบเกือบหนึ่งทศวรรษพุ่นล่ะครับเกือบสิบปี มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่อำเภอ ศรีราชาหรือว่าเกาะลอยครับเกาะลอยศรีราชาอาจจะเป็นงานเทศกาลลอยกระทงมาครับ ติดพันกันมายาวมาตั้งแต่พุ่นล่ะครับวันที่สิบห้ามาฮอด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเป็นเทศกาลเป็นสัปดาห์แล้วครับงานแฟร์บ่ครับ วันนี้เป็นคิวของป๋าช่วยพาม่วนเจหลีพาเพลินครับ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับ มื้ออื่น ทีมงานเฮาเดินทางเข้า กทมครับ เป็นงานของ พันจ่าเอกพิเชษครับ หรือว่าหมวดจุ๋ม ทำการแสดงอยู่ตลาดเรือบิน บางปลาครับ สมุทรปราการ แถว บางเสาธงบางพี่เคหะบางพี่ใหญ่บางพี่น้อย บางปะกงครับก็อย่าลืมมาให้แรงเชียร์แรงใจกันหลายๆ พี่น้องช่วงนี้อากาศหนาวนะครับรักษาสุขภาพได้ครับเพราะว่ายัง กลางเว้นแดดเปรี้ยงๆกลางคืน ร้อน โอ้ยสุดยอดเลย พอเห็นฟ้าเห็นฝนเลยเดี๋ยวนี้จะว่า วางสามสี่มื้อมาว่าหันฝนตกหลงฤดูมากครับหรือว่ามันเป็นฤดูกาลของ ฝนที่มาห่ำฟ้อนเขาเมื่อใดบ่ บ่เป็นอุปสรรคกับเฮาบ่ได้หรอกครับฝนตก แต่ว่าเพียงแต่ว่าพี่น้องก็รักษาสุขภาพครับหมอลำเฮาก็ ข้อแห้งข้อแห้ง เสียงแหบเสียงแห้งไปหลายคนหลายท่านครับเช่น เฉียงเข็นกับนมโจแล้วครับหวัดลงคอ ช่วงนี้อากาศหนาวยามคืนหมอกลงจัดครับยามเว้นก็แดดเปรี้ยงๆ ทั้งฝุ่นทั้งหมอกแล้วครับทุกมื้อนี้มลภาวะรักษาสุขภาพพี่รักษาสุขภาพน้องกันเด้อครับเด้อ เอาครับ กรุงเทพ และปริมณฑลออนทัวร์ครั้งที่สามหรือว่าครั้งที่สี่เนาะ มื้ออื่น อยู่ตลาด นัด ตลาดเรือบินครับ วันที่ยี่สิบสอง ก็จะเป็นคิวของเสี่ยบี้ ในรอบของ ภายใต้การบริหารการโดยของเอเชียเอนเตอร์เทนเมนต์ครับหรือว่าของเสี่ยบี้ ก็เป็นคิวของป๋าช่วยผ้าม่วนนี่คือเก่าล่ะครับใต้บังคับบัญชาของเขา อยู่ตลาดอาม่าพี่น้อง ตลาดอาม่า จังหวัดปทุมธานี อำเภอคลองเนี่ยล่ะคลองหกบ่แม่นบ่ บ่แน่ใจได้พี่น้อง แบบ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  วันนี้วันพุธ พอตลาดอาม่าเสร็จปุ๊บ เฮาก็สิเดินทาง วันที่ยี่สิบสาม วันสุดท้ายคือ เป็นของ หมวดจมอีกคือเก่าครับตลาดโชคอำนวย แถวแพรกษาครับแถวนิคมอุตสาหกรรมบางปูครับเส้น โซนสุขุมวิทนิคมอุตสาหกรรมบาง บางกะดี บางปิ้ง หรือว่าโซนนั้นก็มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับแถวโซนสุขุมวิทสายเก่าล่ะครับ กิ่งแก้วบางบ่อคลองด่านมาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับ เอาพี่น้อง กูละคร เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบข้างหน้าถนนก่อนครับ ตอนนี้กำลังเดินทางบนถนนหมายเลขสองครับ ถนนมิตรภาพ หรือว่าถนนมิตรภาพเอเซน สระบุรีหนองคายครับ ถนนหมายเลขสอง เดินทางมาได้ประมาณ สี่ร้อยกิโลแล้วครับ ประมาณร้อยยี่สิบโลแล้วพี่น้อง จากบ้านแพงไป อีกบ่นานเกินรอก็ถึงหน้างานนะครับ อีกไปสี่ชั่วโมงจากนี้ไป ตอนนี้ขณะนี้เวลาก็สิประมาณเก้าโมงครึ่งครับ หลังจากที่เฮาออนทัวร์มาแล้ว จากปริมณฑลงวดนี้ก็สิประมาณเจ็ด วันที่ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นมื้อเดินทางมาครับบัดนี้โซนนี้เดือนนี้ตั้งเดือนแล้วครับก็สิเป็นโซนอีสานใต้เกือบทั้งเดือนครับ ก็สิเป็นสุรินทร์อุบลไอ้ผู้ไอ้สุรินทร์ ศรีสะเกษร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดอยู่นี่แหละครับบุรีรัมย์ จากนี้ไปหาสิ้นเดือนนะครับ เดือนหน้า เฮาก็สิกลับไปออนทัวร์กรุงเทพและปริมณฑลอีก ได้ยินข่าวว่า ครึ่งเดือนบ่ได้ครับสิบห้ามื้อแล้วครับเป็นคิวของ กำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์ตูมตามแล้วครับกับเต้ย หรือว่าป๋าช่วยกับโปรดติดตาม รอชมรอเชียร์ผลงานเฮาได้ครับ พี่น้องบางส่วนก็สิได้ เห็นผลงานเฮาแล้วตัวครับ หม่องใดขาดตกบกพร่องหรือว่าหม่องใดบ่ดิบบ่ดีหรือว่าหม่องใด พอได้ต่อเติมแต่งเติมหรือว่าเพิ่มเติมเสริม ทางโชว์ทางการแสดงก็ ขออนุญาตพี่น้องก็ ให้การ คอมเมนต์หรือว่าให้การติติงได้เด้อครับ ติเพื่อก่อครับ ทีมงานเฮาก็สินำไปปรับปรุงหรือว่านำไปแก้ไข เพื่อสิกลับมา สร้างสรรค์ผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ช่วงใหม่ๆนี่แหละครับอิหยังก็ได้ลงโตปานใด แต่ว่าผลงานเฮาก็บ่ขี้ร้ายดอกครับก็ถือว่า ผ่านมาระดับหนึ่งอยู่แล้วครับ พอได้ให้พี่น้องได้ชมได้เชียร์อยู่เนาะ เพราะว่าสาวน้อยออกตอนนี้ก็สิประมาณตุลาพฤศจิกา ก็สิประมาณสองเดือนแล้วครับสองเดือน นิดๆบ่ ออกตั้งแต่ประมาณวันที่ตีไปสิ้นเดือน กันยาเนาะ ตุลาพฤศจิกาอันนี้ก็กลางเดือนแล้วครับ ตีไปเดือนเศษๆครับเกือบเกือบสองเดือนแล้วครับ เอาพี่น้อง มื้อแลงก็อย่าลืมมาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับ สาวน้อยออนทัวร์ กรุงเทพและปริมณฑลโซนนี้คือโซนตะวันออก เราทำการแสดงอยู่ เกาะลอยศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัด ชลบุรีครับ สาวน้อยทำการแสดงณเวลา สิบแปดนาฬิกาบ่ต่ำกว่าหกทุ่มแล้วครับมื้อแลงนี่ หรือว่าตีหนึ่ง อย่างหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้สิขออนุญาตบาดคำพี่น้องลงคลิปไปก่อน เพราะว่ามันเริ่ม สิทำความเร็วแล้วครับ ตอนนี้ก็ ใช้เวลาความเร็วอยู่ประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เจอกันไหมครับคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ไว้นะโอโออมใจพี่อมใจน้องนะครับเด้อ ซอยกันกดเชียร์กดแชร์กด subscribe กดมากระดิ่งกด นั่นแหละครับ เอาครับ เจอกันไหมครับมื้อแลงครับเกาะลอยศรีราชา ชลบุรีครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ